งานการปฏิบัติธรรม เหมือนการลงเรือ วันแรก เราก็ยังพอเห็น ท่าเรือ พอเข้าวันที่สองที่สามมันอยู่กลางทะเล วันสุดท้าย ก็จะเห็น ท่าเรือได้อีกครั้งหนึ่ง วันแรกจะมีเรื่องความ จำ ความทรงจำ อยู่ในสมองเรามาก เหมือนท่าเรือ วันนี้ความคิดเรื่องอนาคต เรื่องการกลับถึงบ้าน เหมือนมองเห็นท่าเรือ แต่วันนี้ต้องพยายาม พิเศษ ในความ ความคิด เรื่องอนาคต สิ่งที่ยังมาไม่ถึง ให้รู้เท่ารู้ทัน ไม่เอาด้วย ไม่ไปเพลินกับมันเสียเวลาเปล่าๆ นี่เรากำลังฝึก ตน อย่างเข้มข้น การถือศีลแปดพุทธองค์ ว่ามีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ <coughs> วันแรกก็ได้ กล่าวไว้ว่าการถือศีลแปดเหมือนกับเป็นการซ้อม ซ้อมวิถีชีวิต ของพระอริยเจ้า ผู้เป็นอรหันต์ มีพฤติกรรมที่ปกติ เป็นศีลโดยไม่ต้องงดเว้น ศีลโดยไม่ต้องฝืน เพราะเป็นธรรมชาติธรรมดาของจิตใจที่ ถึงขั้นนั้น เนี่ยของเรา ยังจะต้องมีการ งดยังมีการฝืน แต่ก็ยังเป็นการชิมรส ของผู้มีจิตใจสูง ก็หวังว่าทุกคนก็ได้ สังเกต ว่าในการปฏิบัติ การงด พูดงดคุย ช่วยได้เยอะ ทำให้ อารมณ์ใหม่ ที่จะเข้ามาก่อกวนจิตใจ มีน้อยมาก อารมณ์เก่าที่จะต้องปล่อยวางก็เยอะอยู่แล้ว ไม่ต้องเพิ่ม ของใหม่โดย เปล่าประโยชน์ พอเรางด จากการพูด เจ็ดวันสิบวันอะไรนะ อานิสงส์สำคัญ คือเราสามารถกำหนดรู้เจตนา ที่จะพูด ซึ่งในชีวิตประจำวัน เราไม่มีโอกาสมันทำได้ยาก ความคิดที่จะพูดเจตนาจะพูดเกิดขึ้นดับไป ไม่จำเป็นต้อง พูด การฝึก ตนทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่า เรากำลังฝึก เป็นทั้ง เป็นวิชาชีวิต ไปเลยคือฝึกแล้วเราจะนำไปใช้ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ นั่นคือการดูแล รักษา จิตใจ ของตนไว้ใน บุญในกุศล โดยไม่ให้โอกาสให้ สิ่งที่เป็นอกุศล เข้ามา ครอบงำได้ ในกรณีของการ ทำสมาธิ ก็มีลมหายใจ และคำบริกรรม หรือเทคนิค ของเรา ที่เราถนัด เป็นตัวบุญตัวกุศล เราจึงเรียนรู้ศึกษา ค้นคว้าในว่า วางจิตอย่างไรกับ อารมณ์กรรมฐานของเรา จิตจึงจะพอใจจิตจึงจะยอม จิตจึงจะสันโดษจิตจึงจะไม่เบื่อ นี่มันท้าทายสติปัญญาของเรามากนะ บังคับก็ไม่ได้ ปล่อยตาม กระแสก็ไม่ได้ ต้องใช้ความเพียร และต้องเป็นความเพียรที่พอดี นั้นในการกำหนดลมหายใจและอารมณ์กรรมฐานเรากำลังฝึกในการทำความเพียรที่พอดี ไม่ดึงจนเกินไปไม่หย่อนจนเกินไปนั่นก็คือ วิชาชีวิต เราฝึกในการดูแล รักษาจิต ไม่ให้จิตเราเสื่อม ไม่ให้จิตเราเศร้าหมอง นี่ก็เป็นวิชาชีวิต แต่เนื่องจากว่าการทำอย่างนี้ ยาก ยากมาก มันก็ได้มั่งไม่ได้มั่ง แต่เมื่อจิตใจหลุด กิเลสเกิดขึ้น จะเป็นความหลงไหลอยู่นะกับอารมณ์กับความคิดความจำที่ให้ความ บันเทิงและความอบอุ่น และความสบายสบายกับจิตใจ หรือจะเป็นการตกร่องแห่งความ จับผิดเพ่งโทษมองอะไรมองตัวเองมองคนอื่นมองสิ่งแวดล้อมในแง่ร้ายหรือไปคิดปรุงแต่ง ในข้อบกพร่องของสิ่งทั้งหลาย หรือจะเป็นความงูเงาหาวนอนหรือจิตแข็งแข็งทื่อๆ หรือจะเป็นความฟุ้งซ่าน หรือจะเป็นความหมกมุ่นในความจำเก่าๆเรื่องความผิดพลาดสิ่งที่ไม่ควรทำ ที่ได้ทำสิ่งที่ควรทำไม่ได้ทำเป็นต้น หรือจะเป็นความลังเลสงสัย นิวรณ์เหล่านี้เกิดขึ้นแล้ว เราก็ได้มีโอกาส ศึกษาเรียนรู้ โดยเฉพาะ ในการ ปล่อยวางในการละ ดังการฝึก ให้มีทักษะมีความสามารถ ในการจัดการ กับอารมณ์เศร้าหมอง ที่เกิดขึ้นในจิตใจ เนี่ยเป็นวิชาชีวิตที่สำคัญมาก คุณงามความดี <coughs> ไป ยังมีหลายข้อที่ยังไม่ค่อยเห็น ในใจของเรา นั้นการทำสมาธิเป็นโอกาสที่จะปลูกฝัง คุณงามความดีเริ่มตั้งแต่ เรื่องความอดทนความใจเย็น เรื่องสติสัมปชัญญะ เป็นต้น ฝึกให้เป็นทางการเลย เอาใจใส่โดยเฉพาะ ในการปลูกฝัง คุณงามความดี ให้ปรากฏในจิตใจปรากฏในชีวิต ของเราได้นี่คือ วิชาชีวิตที่มีค่ามาก ทีนี้เมื่อสิ่งที่ ดีงาม เกิดขึ้นมันก็ยังไม่แข็งแรง เหมือนต้นกล้า ปลูกแล้วยังจะต้องรักษา รดน้ำพรวนดินเป็นต้น คุณงามความดีที่ กำลังปรากฏอยู่ในใจ <coughs> เราก็มีโอกาสได้ ศึกษาได้ค้นคว้า ในการดูแลรักษาและการพัฒนาบำรุง ให้เจริญงอกงาม อันนี้คือวิชาชีวิต ที่มี ค่าอย่างมาก แต่การนั่งหลับตาเนี่ย มันกำลังกำลังฝึก วิชา กำลังฝึกความสามารถ ที่สำคัญมากๆหลายหลายข้อ เรื่องการป้องกันจิตใจ จากสิ่งเศร้าหมอง เรื่องการระงับสิ่งเศร้าหมองที่เกิดขึ้นแล้วเรื่องการปลูกฝัง สิ่งดีงามที่ยังไม่มี เรื่องการบำรุงการพัฒนาสิ่งดีงามที่มีอยู่แล้ว ในระดับอ่อนๆให้เจริญงอกงาม